สวัสดีชาวเพจนะครับ วันนี้จะมารีวิวเรื่องเรือนนะครับ เรือนลิ้นเร่งนะครับ ระหว่าง ร้อยสิบ ไอ ปี สองพันสิบเก้า สายคันเร่งสองเส้นนะครับ สายคันเร่งสองเส้นแบบนี้ นะครับ อ่า แล้วทีนี้ลูกค้ามาใส่เรือน ยี่สิบแปด นะครับผม แล้วเราก็เอาเรือน ร้อยสิบ ไอ ตัวตัวสายคันเร่งเดียวใส่นะครับ นี่นะ ใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องคิดมาก ใส่ได้เลย ไม่มีผลนะครับ ใช้สายเส้นหน้านะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ เออ อันนี้ของเดิมนะครับ ของเดิมสองเส้น อ่า เห็นไหม มีสายเส้นเดียว สำหรับใครที่แบบหาสองเส้นไม่ได้ครับ แล้วซีเรียสว่าต้องใช้สองเส้นเท่านั้นอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องตกใจนะครับ ใช้ได้เลยครับ สายเส้นเดียวนะครับ เดี๋ยวลองติดเครื่องดู เป็นยังไง คันนี้ remap ไปนะครับ อ่า เดินเบาได้ปกตินะครับ เรือนขนาดที่แปดนะครับ คันนี้ก็แคมตัวเดียว แล้วก็แล้วก็ remap ไป ดูสติ๊กเกอร์ก็รู้แล้วนี่ เห็นไหมเออ นะครับ ใส่ได้ปกติเดินเบาได้นะครับ นะครับเร่งได้ปกติ ครับใช้ค่า เอ พี ไอ Doctor ในการวัด ครับ ปกติ ค่า ที พี เอส ศูนย์เวลาเครื่องเดินเบานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครสนใจนะครับก็จัดได้ เรือนเป็นเรือนแท้นะครับ เรือนแท้ ใส่สายคันเร่งสองเส้นได้ปกตินะครับ พร้อมเซ็นเซอร์ ที พี เอส นะครับ เคร ไขข้อสงสัยสำหรับคนที่แบบ จะเอาเรือน ร้อยสิบ ไอ ตัวเก่านะครับ ใส่เรือน ร้อยสิบ ไอ ตัวสองเส้นได้ไหมนะครับ ผมก็ทำให้ดูแล้วนะครับ ใส่ได้ปกตินะครับ ขี่ได้ปกติ แล้วคันนี้ไม่ใช่คันแรกครับ ผมทำมาหลายคันแล้วนะครับ ผมก็คือใช้ได้ปกติ คันนี้คือลูกเดิมนะครับ ลูกเดิมเสื้อเดิมหมด เดิมทั้งหมด นะครับ เดิมทั้งหมดแค่แคมหนึ่งตัวนะครับ remap นะครับ remap แล้วก็เลยใส่เรือนนะครับ ใส่เรือนหัวฉีดนะครับ แล้วก็คอกองปากใหญ่นะครับ อันนี้สูตรลูกเดิม นะครับ สูตรลูกเดิมเจ้าของตัวเล็กนะครับ เจ้าของตัวเล็กก็น่าจะพอวิ่งได้ครับ สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สี่ สามสิบ ประมาณนั้นนะครับ สเตอร์ เออ โอเค เดินเบาเพราะๆ by วรการ remap ครับ มันแอบอยู่นู่นนะ <laughs> นะครับ โอเค ใครสนใจเรือน หรือว่าสนใจสงสัยอะไรถามได้นะครับ โอเค บ๊ายบาย